ถ้าเด็กรุ่นใหม่จะมา
ครับ
เดินตามรอยแม่อุ้ยว่า
อยากจะสนใจที่จะมาประกอบกิจการเอง
ค่ะอยากเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวเองเนาะ
อยาก หา ครับหรืออาจจะมีแบบไอเดียหรือว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษแต่ละบ้านที่คุณแม่บอกว่ามีไม่เหมือนกันใช่ไหมเขาก็อาจจะนำเสนอตรงนี้
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ค่ะ
ครับ มีแล้วยอดมันอยู่ได้ไหมครับต่อเดือนนี่ ยอดสั่งซื้อมันเยอะไหมครับ ภายในประเทศเรา
มันอยู่ได้ตลอดมันอยู่ได้มาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ลูกค้ากลับมาทุกรายแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกเดือนแต่
ครับ ครับ เพิ่มขึ้นทุกเดือน
เพิ่มขึ้นทุกเดือนจาก
คือตลาดโตขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันทำให้แม่อุ้ย
ครับ
ค่อนข้างจะอยู่ได้
สบายขึ้นเยอะ
สบายขึ้นเลยค่ะรอรับออเดอร์รอส่งเขาอย่างเดียวเพราะลูกค้ากลับมาทุกคนแล้วแม่อุ้ยจดชื่อไว้
อ๋อ ครับ อืม
ตอนนี้มีชื่อที่อยู่ที่ส่งทางไปรษณีย์ประมาณ500-600กว่าราย
โอ้ห้าหก
อยู่ในสต็อกการ์ดแม่อุ้ยเขาก็ต้องกลับมาเหมือนกันค่ะส่วน
ต่อเดือน คือลูกค้าที่เคยใช้เนี่ยก็อยู่ครบแทบจะ900%เลย
อยู่ครบ ค่ะก็กลับมาโทรมาซื้ออีกบางคนก็บางที
อืม ครับ
เขาซื้อที6 ขวดเขาก็
ครับ
ปีนึงกลับมาก็ยังดีเนาะ <laughs> ปีนึงกลับมาแต่ก็ถือว่ากลับมาหาแม่อุ้ยเขาไม่จากไปไหน
<laughs> ครับก็ถือว่าคือเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าขวดหนึ่งจริงก็อย่างที่แม่บอกว่ามันใช้ได้เป็นเดือนเดือนก่อนจะหมดนะครับแล้วราคาก็ไม่แพงจริง 6 ขวดนี้ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหลือ500-600 บาทหกนะครับก็คุ้มกว่าที่จะไปซื้อกว่าข้างนอกอะนะครับเพราะข้างนอกมันจะมีค่าการตลาดค่าอะไรอย่างนี้เราก็ตัดไปได้เยอะ
ค่ะ ถูกกว่า ค่ะ ของคนอื่นซื้อถูกกว่าแต่ต้องซื้อทุกอาทิตย์
<laughs> ครับ
นะ
แล้วจริงๆของที่ ลูกค้าที่กลับมาเนี่ยเขาของเราใช้การบอกต่อใช่ไหมครับ ส่วนมาก
สินค้าของแม่อุ้ยจะใช้
ส่วนมากเราทำตลาดโดยการ
ปากต่อปาก
ปากต่อปากอืม
ค่ะจะเป็นบอกต่อซื้อไปฝากบางคนบอกว่าเพื่อนคนนี้เหม็นไม่กล้าเงี้ย
ครับ อืม
ซื้อไปให้ของขวัญอะไรเงี้ย
ครับเพราะบางคนเขินนะครับแบบบอกว่าเอ้ยเธอซื้อมาฝากเนี่ยเอาไประงับกลิ่นกายหน่อย
ค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยนะของแม่อุ้ยระงับกลิ่นกายทารักแร้หายแล้วอุ๊ยผมไม่มีกลิ่น <laughs> จะได้แบบคำพูดคำนี้ต้องให้เขาอ่านเอง
<laughs> โอ้ ต้องให้เขาอ่านเองใช่ไหมครับอืมเห็นแม่อุ้ยบอกว่า
ค่ะอ่านเอง
วิธีการที่จะจัดตั้งจดทะเบียนหรือว่าจัดทำรูปแบบเนี่ย
อ๋อค่ะ
อยากจะแนะนำคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆหรือว่าอะไรที่สนใจที่อยากจะเริ่มมาทำบอกมีรูปแบบการ จดทะเบียนการเสียภาษีหรือว่าการตั้งบริษัทเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้นะคะถ้าจะเริ่มนะคะ
ครับ
ถ้าเห็นฟังแล้วจะเริ่ม
ครับ
อันดับแรกเราต้องไปมองดูว่าที่บ้านเราน่ะ
ครับ
มีอะไรหนึ่งครอบครัวหนึ่งผลิตภัณฑ์ไปมองเลยค่ะ
ครับ
คุณก้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยคุณแม่ทำอะไรสมมติว่าคุณแม่ทำน้ำพริกอร่อย
ครับ ครับ
สมมติว่าคุณแม่ทำอันนี้อร่อย
ครับ
เอ๊ะทำไมมาทีไรก็ให้คุณแม่ทำนี้ทุกที
ครับ
จับอันนั้นนะคะมา คุณแม่ทำยังไง
อืม ครับ
แล้วลองให้คุณแม่ทำให้แล้วเราลองมาใส่ขวดแล้วเราลองมา สมมติว่าเราซื้อมาไปฝากคนใกล้เคียงบอกเนี่ยซื้อมากินให้เขาชม
อ๋อต้องมีกุศโลบายในการ
กิสุรบายนิดนึงก็บอกว่าแม่ทำของตายไม่ค่อยชมหรอกค่ะ
<laughs> ครับ ครับอืม
<laughs> บอกแม่ไปทีไรก็ได้กินไม่ชมก็เอามา
อืมคือพยายามหาของที่มันใกล้ตัว
ค่ะก็มานั่งแล้ว
ครับ
รู้แล้วว่าอันนี้ทำยังไง
ครับ
ออกตลาดยังไง
ครับ
อันที่สองมาก็เริ่มให้มันมั่นคงว่าเราจะไปแล้วต้องมั่นใจละ
ครับ
แม่อุ้ยก็ศึกษาเรื่องว่าพอทำตรงนี้เราต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องคือเราต้องไปจดทะเบียน
ครับ
อย่า จดห้างจดบริษัทมันแพงมันสูงแล้วก็เรายังไม่โตเรายังไม่มีใครเป็นที่รู้จัก
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปจดทะเบียนการค้าที่พาณิชย์จังหวัด ไปที่นั่นก็ไปใช้ชื่อว่าเราจะใช้ชื่ออะไร
อ๋อ เครื่องหมายการค้าเราก่อนแบรนด์บริษัทยี่ห้ออืม
เครื่องหมายการค้าค่ะยี่ห้อเราก่อน พอจดเสร็จเราก็มาออกแบบ
ครับ รูปแบบหน้าตาครับ
สติกเกอร์รูปแบบหน้าตาของเราว่าเราจะเอาตรงนี้แหละแต่เวลาออกแบบเราจะได้ภูมิใจ
อืม อืม ครับ
เราแค่ดูแต่อย่าเอาอย่างเขา
ครับ
เราต้องเอาเป็นตัวของเราพอเวลาโตปุ๊บมันก็เป็นของเรา
ครับ ครับ
พอถ้าเราไปมองคนอื่นโตมันต้องหายไป
ชัดเจน ครับ
อันนี้
คือเป็นบุคลิกของเราส่วนอืม
ฝากไว้เลย จ้ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเข้มแข็งอยู่ได้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ออกแบบเราออกแบบไม่ได้แล้วก็ไปจ้างเขาก็ได้มันก็ไม่แพงหรือถ้าเราทำด้วยตัวเองเราก็จะรักมันหมกมุ่นไปกับมัน
ครับ ครับ อืม อืม
เสร็จแล้วก็มาออกแบบลองทำแพคเกจจิ้ง หลอกตัวเองว่าซื้อมาว่าซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้ก็ทำเองนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
ครับแล้วต้องเตรียมตัวยังไงครับหมายถึงว่าต้องไปศึกต้องไป เตรียมตัวทางด้านการขายภาษีต้องไปอบรมก็ต้องมีการเตรียมการไหมก่อนที่จะ
อันนี้ถ้าได้อบรมตามที่หน่วยราชการเขาให้อบรมที่ไม่ค่อยเสียสตังค์เท่าไหร่ก็จะคุ้มนะคะ
ครับ ครับอันนั้นก็มีอันนั้นมีส่วนช่วยมากไหมครับ
มี ส่วนช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ
อ๋อสำหรับคนที่แบบไม่มีความรู้เลยว่าจะส่งออกยังไง
มันอยู่นอกเหนือทฤษฎีมันอยู่นอกเหนือหลักวิชาที่เด็กๆหรือพวกเราได้เรียนมา
มันอยู่ ครับอืม
อันนี้เขามา เพิ่มเติมให้เราต่อยอดความคิดให้เราคิดเป็นขายเป็นอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญมากค่ะต้องไปอบรมมาซะก่อนถ้าไม่อบรมเราทำยังไงเราก็ไปติดอยู่ดี
ครับ อืม อืม อื
ค่ะเราก็
ม ก็จะได้ในเรื่องของที่ไปอบรมจะเรื่องของการขาย
การขายการออกแบบการปรับ พัฒนา
ครับเรื่องภาษีเรื่องอะไรด้วยมันจะอยู่ในนี้หมด
ค่ะ
อืม
ในส่วนจดทะเบียนการค้าที่เป็นแบบบุคคลธรรมดาเนี่ยมันเป็นภาษีเหมาจ่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราขายเนี่ยมันไม่เราไม่ต้องทำบัญชีส่งเราไม่ต้องมีแวตเราก็ขายสบาย
อ๋อเราจะ ครับ ครับคือไม่มีคือการทำต้นทุนการทำแวตขอภาษีซื้อภาษีขายมันไม่ยุ่งยาก
ค่ะ ให้โตอีกสักหน่อยแบรนด์โตมีคน
แสดงว่าหวังแต่ว่าจะโตอีกสักหน่อยฮะ
แม่อุ้ยคิดว่าถ้าลูกสาวจบมาหรือว่าเขามีความสนใจแม่อุ้ยก็จะไปเปลี่ยนเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน
<laughs> อ๋อ อ๋อมีแผนการไว้ในอนาคตใช่ไหมแม่อุ้ย
มีค่ะแม่อุ้ยก็วางแผนไว้อีกระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบตลาดแบบ
อื ม
ปู หมายความว่า ในแนว
ที่หวังไว้คาดว่าอนาคตที่เป้าหมายหรือว่าโกของที่เราจะไปในที่ในแบรนด์เนี้ยแม่อุ้ยเนี่ย
บูมเลยค่ะ คาดว่า ค่ะ
อนาคตจะปูให้มันเต็ม ทุกห้างหรือว่า
แม่อุ้ยก็อยากให้ขายทุกที่ที่ ให้คนไทยได้รู้จักค่ะ 50% ก็ยังดีแต่ตอนนี้แม่อุ้ยก็โฆษณาไปตามหนังสือที่ทำให้แม่อุ้ยโฆษณาได้ก็แล้วก็ไม่แพงมากจะมีหนังสือประจำจังหวัดที่เขาแจกฟรีนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
อันนี้เราเสียค่าโฆษณา1,000-2,000 ไม่มาก
อืมปัจจุบันนี้พอใจแล้วใช่ไหมแสดงว่าปัจจุบันนี้พอใจกับยอดขายหรือว่า ขนาดหรือว่าความพอใจกับผลิตภัณฑ์ตอนเนี้ยสินค้าตอนเนี้ยที่เราหวังไว้ตอนนี้พอใจแล้ว
พอใจแล้วค่ะแล้วก็ติดตลาดแล้วก็ทำให้แม่อุ้ยอยู่ได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ ที่เรามาถึงตรงนี้เราพอใจแล้ว อื
เหลือแต่อยากก้าวไปอีก
มแล้วว่า อยากก้าวไป
<laughs> อยากโตขึ้นไปอีก
อีกสักกี่ปีฮะถึงจะไปทางไหนดีอนาคตของ
แม่อุ้ยว่าจากนี้ไปอีกสัก5 ปีแม่อุ้ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ของไทย
ครับ
แล้วก็ซื้อของไทยใช้ให้ได้
อืมครับมองว่า
ใช้ของคนไทยๆนี่แหละค่ะ
ครับก็มองว่าจะเริ่มจดทะเบียนแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่การผลิตที่มันเป็นเต็มรูปแบบกว่านี้หรือเปล่าครับแม่
ค่ะก็จะอาจจะใช้เครื่องจักรมาเพิ่มบ้างในส่วนการบรรจุนะคะเพราะม
อืมั
นได้เร็วขึ้นนะคะ
มันเริ่มไม่ไหวแล้วสิฮะแสดงว่าตอนนี้
มันเริ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้แม่อุ้ยก็
<laughs>
เริ่มจะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
อ๋อจะให้ลูกสาวเข้ามาช่วยดูใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าลูกเข้ามาเขาคงไม่มีความอุตสาหะเท่าเรานอกแล้วเขาก็คงจะต้องมาใช้เครื่องจักร
อืมแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ยังช่วยงานอยู่
ก็เขาเรียนอยู่อะค่ะแล้วก็ยังต้องก็ขายตามเพื่อนบ้างอะไรบ้างก็ช่วยทำนู่นทำนี้ให้แม่บ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อื มครับแล้วตลาดต่างประเทศที่แม่อุ้ยมองไว้ว่าจะพยายามจะขยายไป ที่อื่นอีกไหมครับนอกจากทางไนจีเรียแล้วก็ทางลูกค้าทางด้านตะวันออกกลาง
ตลาดต่างประเทศ
มีการติดต่อเพิ่มเติมหรือว่ามันเรามองว่าเราจะไปทาง
ก็มีการติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแต่ตลาดต่างประเทศนี่แม่อุ้ยบอกว่าจะติดมากเหมือนกันในด้านการคุยราคากัน
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยากได้ถูกแล้วเขาคิดว่าเราของถูกแล้วก็มีภาษีนำเข้าส่งออกตัวนี้จะเป็นปัญหา
อืม
เขาก็อยากได้หลายคนแต่พอมาติดตรงนี้แม่อุ้ยก็ไม่รู้จะออกยังไง
ครับ ตอนนี้ยังติดอยู่
บางประเทศจะติดแต่ก็ยังคุยกันไปกันแล้วก็ยังเหลือเรื่องภาษีนำเข้าภาษีเกี่ยงกันเรื่องภาษีแม่อุ้ยไปจ่ายภาษีอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แม่อุ้ยก็ขาดทุนใช่ไหมคะ
ก็เยอะนะครับ
จ้ะ
แต่ตอนนี้ก็คือแต่ก็คิดไว้ว่าจะ มองไว้เหมือนกันว่าจะไปทางนี้ต่อด้วย
กำลังว่าจะปรับรูปแบบแล้วก็เปลี่ยนราคาซึ่งเปลี่ยนฉีกแนวออกไปเลยแล้วก็ไปต่างประเทศเงี้ยแล้วก็ทำให้เราอยู่ได้
อืม อืมยิ่งต่างประเทศนี่เขาเป็นที่ยอมรับไหมครับผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้จากสมุนไพรที่ไม่ใช้สาร
ค่ะ มากเลยค่ะ
ยอมรับมาก
ค่ะจากที่แม่อุ้ยออกไปต่างประเทศนี่สนใจมากหลายอย่างนะคะไม่ใช่เฉพาะของแม่อุ้ย
อืม อ๋อครับ
ของคนอื่นๆด้วยเหมือนกันแต่เจอปัญหาเดียวกันคือ
ครับ เรื่องภาษี
ค่ะก็จะ การสินค้าโอท็อปเนี้ยถ้าถามว่าต่างประเทศก็ยังไม่ค่อย100%เนาะ
ครับ ครับ
ก็เรื่องการออกอะไรก็มีการตรวจเช็คอย่างละเอียดอย่างอะไรมากขึ้นแล้วก็อะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมการควบคุมมาตรฐาน
เขาก็อยากจะนำไปอยู่ค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปได้โดยการผ่าน Intertrader
อืมผ่านเทรเดอร์
เพราะว่ามันมีคนนำไปคนนำไปก็เจอเราแล้วก็ไปรับรองสินค้าเราอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ ครับก็สะดวกแล้วก็มีมาตรฐาน สะดวกแล้วปลอดภัยแล้วก็คนซื้อก็สบายใจ
ค่ะ
อืมตรงนี้เราก็ผ่านช่องทางนี้อยู่เหมือนกัน
ก็ผ่านอยู่ค่ะ
อืมแล้วพี่มองว่าสินค้าประเภทนี้ของเราเนี่ยมันยังไปได้อีกเรื่อยๆไหมครับอนาคตมันจะ เป็นยังไงหมายถึงว่า เป็นที่ยอมรับแล้วมันจะไปอีกไกลไหมสินค้าเรา
แม่อุ้ยว่าไปได้ตลอดเลยค่ะไปได้อีกแม่อุ้ยว่าไปได้ทั่วโลก
ไปได้เรื่อยๆ
<laughs> เพราะว่าอะไรไหมคะเพราะว่าได้ใช้เสร็จกลับมาทุกรายเลย
<laughs> เหรอฮะ
เพราะว่ายิ่งฝรั่งเขาไม่ได้อาบน้ำเนี่ย
ครับ
เรื่องการไม่ได้อาบน้ำนี่จะช่วยได้เยอะเพราะว่าเขาเมืองหนาว
<laughs> ครับ
ทาระงับกลิ่นกายระงับกลิ่นเท้าทามันทาได้ทั้งตัวไงคะ
แล้วก็ อื
อยู่ได้หลายวัน
มแล้วอนาคตจริงๆจะมีสินค้าเพิ่มจากนี้อีกไหมฮะ
แม่อุ้ยก็พัฒนาตอนนี้กำลัง
คือนอกจากผมตอนนี้ผมมีสี่อย่างแล้วผมเห็นมีสี่อย่างแล้วก็ใช้ได้ทั้งตัวแล้วล่ะสี่อย่างเนี่ยนะแต่
พัฒนาตัวเองอยู่นะคะว่า
ครับ
ทำยังไงจะเอาไอ้โปรตีนไหมซึ่งมันใช้แล้วมันทำให้ขาวขึ้นแล้วผิวเนียนแล้วใช้แล้วนุ่มขึ้นเข้าไปอีกมาผสมกับตัวนี้
อื ม จากเนยที่ผสมในสบู่
จากสบู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาผสมกับตัวนี้แล้วไม่ทำให้เกิดความชื้นไม่ทำให้มันชื้นไม่ทำให้
ครับ
มันทำให้คงรูปเป็นผงอยู่แต่ผสมโปรตีนไหมลงไป
ครับ
ตอนนี้ทำได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อสกัดได้เรียบร้อย
แล้วก็กำลังได้เรียบร้อยแล้วเป็นผงได้อย่างดีกำลังดูวัดความชื้นอยู่แล้วก็กำลังหาแพคเกจจิ้งที่ถีกไปจากนี่เลยแล้วก็อัพราคาขึ้นไปอาจจะส่งในตลาด
ครับ อื ม
บนอีกทีหนึ่ง
อืมก็คือจะมองไปตลาดอีกตลาดหนึ่ง
จ้ะ
เปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่เปลี่ยนแบรนด์ด้วยไหมเปลี่ยนยี่ห้อด้วยไหมฮะยี่ห้อไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนตัวเนี้ยไม่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนสีเปลี่ยนขวด
อ๋อยังใช้ในนามของแม่อุ้ยอยู่
ค่ะแต่ก็จะใช้คำว่า extra เพิ่มเติมโปรตีนใหม่เข้าไปเพื่อให้บำรุงรักแร้บำรุงผิวที่รักแร้ทำให้
อ๋อ
นิ่มแล้วก็ผิวนุ่มนวล
นอกจากระงับกลิ่นแล้วยังมีประโยชน์บำรุงผิวตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะส่วนโปรตีนไหมคนก็จะไปใส่เครื่องสำอางไปใส่แป้งใส่อย่างอื่นแต่ยังไม่มีใครใส่เนี่ย
โอ้โหนี่เป็นความลับนะเนี่ย
ก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆค่ะ เป็นความลับ
<laughs> เดี๋ยวใครฟังแล้วจะติดใจ
ค่ะ
แม่อุ้ยครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเมื่อกี้เราเห็นปัญหานิดนึงอุปสรรคในเรื่องถ้าเกิดในเรื่องภาษีที่เราจะส่งออกเนี่ยผมอยาก ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาผู้ประกอบการหลายๆท่านใช่ไหมครับอยากไม่รู้อยากฝากอะไรถึงภาครัฐนะครับเผื่อว่า แนะนำนิดนึงว่าสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยเราติดปัญหานี่จะทำอะไรต่อ
อ๋อค่ะอันนี้ก็อยากฝากไว้เหมือนกันนะคะว่าสินค้าโอท็อปเนี่ย ปัญหาในเรื่องการส่งออกภาษีอะไรต่างๆเท่าที่รัฐ
อืม
ช่วยอยู่ก็อยากจะให้ช่วยเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ให้มีช่องทางไปได้สะดวกเพิ่มขึ้นแต่ว่าผู้ประกอบการบางคนก็ต้องเข้ามาไปกับทาง
อืม อืม ครับ
ส่งออกไปที่การส่งออกเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็อยากจะฝากให้ ช่วยในเรื่องนี้นะคะ
อืมต้องแต่ต้องดูมาตรฐานของผู้ผลิตแต่ละประเภทนะครับสินค้าไม่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เขาแจ้งว่าให้มีมาตรฐานเราก็พยายามเอาสินค้าเราวิ่งไปหามาตรฐานมาให้ได้
ครับ
อย่างว่าตรงนี้ว่าเราไปหามาแล้วเรามาเสนอเงี้ยก็จะช่วยเราได้
<laughs> ครับ อืมว่าอันนี้ก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยพอดีเพลินดูรายการนี้แล้วสนใจที่จะติดต่อหรือว่าอยากจะหาซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยติดต่อแม่อุ้ยทางไหนดีครับ
จ้ะ ที่เบอร์มือถือนะคะ 0818763823 ค่ะ
เว็บไซต์มีเว็บไซต์ดูไหมครับ
มีเว็บไซต์นะคะ www นะคะตัว M ตัว A ตัว S แล้วก็ขีดตรงกลางแล้วก็ตัว c.com
.com
อ่านว่า mat-c.com
คือวันนี้เวลาของทางรายการเนี่ยก็หมดลงแล้วล่ะครับจริงๆผมมีเรื่องคุยกับแม่อุ้ยเยอะแยะเลยครับแล้วแบบผลิตภัณฑ์นี้น่าสนใจมากเดี๋ยวหลังเลิกเดี๋ยวผมลองไปใช้สักอันหนึ่งแล้ว
ได้ค่ะยินดีมากค่ะ
<laughs> นะครับผู้ชมครับวันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะครับพบกับรายการ KonThaiKhemKheang ครั้งต่อไปนะครับวันนี้ผมและแม่อุ้ยนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ